ข่าวด่วนครับทุกคน ล่าสุดแม่ของน้องโซเฟียนะครับได้ออกมาโพสต์ข้อความหยุดโจมตีหยุดแซะเด็กเถอะค่ะนะครับล่าสุดทางด้าน Facebook ของแม่พวงแม่ของน้องโซเฟียนะครับได้โพสต์ข้อความเนี่ยระบุเอาไว้ว่าหยุดโจมตีหยุดแซะเด็กเถอะค่ะจะอะไรกับเด็กแค่12ปีฝรั่งน้อยด้วยถ้าดังถ้าเสียงดีคือบ่ได้มาลายหลายคือเขาเพิ่นว่านะครับน้องโซเฟียไม่ได้มาแข่งกับใครไม่ได้มาอวดอ้างว่าดีเด่นหรือเก่งมาจากไหนนะครับร้องเพลงผิดพลาดแม่ก็ตักเตือน ไม่บอกว่าดีนะครับมีแต่บอกให้ปรับปรุงไหลก็คือไหลเพี้ยนก็คือเพี้ยนถ้ามีนะครับถ้ามีแต่ยกยอเนี่ยเด็กก็จะไม่รู้จักความผิดพลาดของตัวเองอันนี้อิมเห็นด้วยนะครับส่วนเรื่องมาลัย เพิ่นฮักเพิ่นเอ็นดูเพิ่นก็ให้กำลังใจไม่ได้ก็ไม่ได้ว่านะครับขอแค่มีเวทีขึ้นขอแค่มีที่ให้ยืนนะครับมีผู้นำที่ดีมีพ่อพ่อแม่แม่ FC ที่คอยสนับสนุนแค่นี้ก็ดีใจแล้วนะครับจังใดก็ขอบคุณด้วยจ้าที่ติดตามเบิ่งอีหลาตลอดนะครับจนรู้ว่าได้มาลัยหรือไม่ได้ขอ คนที่ฮักน้องนะครับส่วนที่คนที่ไม่รักเนี่ยก็ไม่เอามาใส่ใจนะครับแม่พวงก็ระบุเอาไว้แบบนั้นมักไผ่มักมันแต่อย่าแซะอย่ากัดไปทั่วสติค่ะสตินะครับคิดดีๆก่อนพูดนะครับไม่ดีแบบไม่น่ารักตรงไหนเอาปากกามาวงถ้าคิดจะแข่งกับใครคงไม่มายืนอยู่ตรงนี้แน่นอนนะครับนี่คือข้อความของแม่พวงนะครับที่โพสต์เอาไว้บน Facebook ส่วนตัวนั่นเองครับทุกคนเนาะแม่พวงเนี่ยก็ไปเจอคอมเมนต์นะครับบอกว่า ถ้าดังถ้าเสียงดีจริงเนี่ยทำไมไม่ได้มาลัยหลายคือเพิ่นวา นะครับคือมีข้อความไปแซะ น้องโซเฟียประมาณนั้นนะครับทุกคนอ่ะ คิดเห็นยังไงบ้างกับเรื่องนี้นะครับซึ่งต้องบอกว่า ศิลปินในองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยค่อนข้างที่จะโดนข้อความอะไรประมาณนี้ เยอะนะครับทุกคน นะคือถามว่า โดนเยอะไหมถามอุ้ยมองว่าน่าจะมีบางส่วน อาจจะไม่ได้แบบคือ100คอมเมนต์ก็อาจจะมา 1-2 คอมเมนต์อะไรประมาณนี้นะครับเนาะ อ่ะก็เป็นกำลังใจให้กับน้องโซเฟียด้วยกันแล้วกันครับซึ่งเราบอกว่าเด็กผู้หญิงคนนี้เรารู้ๆกันอยู่แล้วนะครับว่ามีพี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นไอดอลนะครับทุกคนแล้วก็น้องเนี่ยพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาเลยอุ้มอิมเห็นน้องโซเฟียนะครับพัฒนาจากตั้งแต่วันแรกเลยนะที่เรารู้จักน้องเนี่ย ตั้งแต่น้องร้องเพลงคู่กับน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยอยู่ในรายการซูเปอร์เทนนะครับ เรารู้เลยว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ สู้จริงนะครับสู้จริงเรียนไปด้วยร้องเพลงไปด้วยเนี่ยครับทุกคนทำตามความฝันของตัวเองไปพร้อมๆกันครับทุกคนเด็กทุกวันนี้หายากนะเก่งนะครับแล้วมิมต้องขอชื่นชมคุณแม่เนาะที่ สอนลูกนะครับคือชอบคำนี้มากเลยที่บอกว่าคือ ถ้าบอกว่าดีตลอดไปเนี่ยเด็กก็จะไม่รู้จักปรับปรุงแล้วก็พัฒนานะครับไหลคือไหลเพี้ยนคือเพี้ยนนะครับถ้ามีแต่ยกยอว่าเด็กดีเนี่ยก็จะไม่รู้จักความผิดพลาดของตัวเองนะครับส่วนเรื่องมาลัยเนี่ย เพิ่นฮักเพิ่นเอ็นดูเพิ่นก็ให้เป็นกำลังใจ นะครับนะอันนี้ก็คือข้อความล่าสุดเลยของแม่พวงแม่ของน้องโซเฟียนะครับทุกคนก็โดนแซะประมาณว่าถ้าดังจริงหรือว่าเสียงดีจริงทำไมไม่ได้มาลัย หลายคือเขาเพิ่นวานะครับ อันนี้ก็คือข้อความนี้อิมมองว่าน่าจะเป็นคนที่อิจฉาเนาะอิจฉาน้องอาจจะแบบว่าอาจจะเป็นคนที่แบบ ไม่ชอบน้องอะไรแบบนี้นะครับก็น่าจะเป็นประมาณนั้นนะ ก็ในเรื่องของส่วนมาลัยนะอิมมองว่าคือเป็นเรื่องของบุญวาสนามากกว่านะครับทุกคนในเรื่องของการได้รับมาลัยแล้วก็ความสามารถในส่วนของน้องโซเฟียเนี่ยอุ้มมองว่าน้องเนี่ยยังเป็นต้นกล้าที่กำลังเพาะบ่มไปเรื่อยๆนะครับแล้วอุ้มมองว่าน้องไม่ใช่คนไม่เก่งนะโซเฟียเป็นคนเสียงดีมีความสามารถมากเลยนะแล้วอุ้มมองคิดว่าเป็นนางเอกได้เลยในอนาคตไม่ว่าจะเป็นนางเอกละครนางเอกหมอลำเนี่ยได้เลยนะครับได้เลยเด็กผู้หญิงคนนี้อนาคตไกลนะครับไปเป็นนางงามยังได้เลยอะนะครับนางงามมิสแกรนอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไป นะครับก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับน้องก็แล้วกันเนาะขอให้ โหดราม่าเนี่ยเจอทุกคนแหละนะทุกคนทุกช่องแหละ อยู่ที่ว่าเราจะก้าวผ่านมันไปได้ไหมแค่นั้นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะในองค์กร สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ นะครับขอให้ปังๆดังๆนะน้องโซเฟีย แล้วก็เพลงที่เราเคยได้ฟังแล้วเนี่ยสำหรับผลงานของน้องเนาะกับสิเป็นไฮได้ไอดอลนะครับซึ่งต้องบอกว่าเสียงดีมากนะโซเฟียพัฒนาแบบขึ้นดีมากๆแล้วก็พลังเสียงเนาะจากแรกๆเรามองว่าเด็กผู้หญิงคนนี้หลายคนคงมองไปเหมือนกันว่าอ่ะโซเฟียพลังเสียงเนี่ยยังไม่ได้ดีมากหรือว่ายังไม่ได้ถึงนะครับแต่ทีเนี้ยพอน้องพัฒนาตัวเองเนี่ย ให้เราเห็นเรื่อยๆเนี่ยเรารู้เลยว่าเด็กผู้หญิงคนนี้พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาจริงๆนะครับ เนาะก็เป็นกำลังใจให้กับน้องแล้วก็คนที่แซะเนี่ยมี่มองว่าหยุดเถอะนะครับทุกคนมันบั่นทอนเพราะว่าเด็กทุกวันนี้เขาเลื่อนไปเจอเนี่ยเขาอ่านนะครับไม่ใช่เขาไม่อ่านนะเขาอ่านทุกข้อความเลยนะเพราะฉะนั้นแล้วการที่ไม่ทำร้ายคนอื่นโดยการ ไปคอมเมนต์แบบเสียหายเนี่ยมี่มองว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ไม่เป็นบาปกรรมด้วยทุกคนสำหรับคนที่ชอบไปเม้นแซะไปเม้นต่อว่าให้องค์กรเขาแบบ มาตีกันแบบนี้บางอย่างทุกคนได้เห็นว่ามีประเด็นที่มาว่าอุ๋งอิงอย่างเงี้ยว่าอุ๋งอิงได้รับมาลัยทิพย์ <coughs> อะไรแบบนี้นะครับทุกคนเนาะคือมาลัยทิพย์อะไรจะสร้างบ้านให้กับคุณพ่อคุณแม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว เป็นไปไม่ได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับอุ้มก็มองว่าแบบนั้น แล้วก็ ถึงขั้นว่าพ่อช้างเนี่ยได้ออกมายืนยันนะว่า บ้านเนี่ยน้องจ่ายสดอะไรประมาณนี้นะครับก็สำหรับคลิปนี้เนาะฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันครับเจอคอมเมนต์แซะก็ปล่อยผ่านนะครับหรือไม่ต้องหยิบยกมาเป็นประเด็นดีกว่าอย่าง FC แฟนคลับบางคนก็ส่งมาให้อุ้มข่าวกระแสดูเหมือนกันบางทีแบบข้อความแบบว่าเลยเถิดไปไกลแล้วก็ดูเหมือนแบบ เป็นข้อความแบบคนไม่ได้สติอะไรแบบนี้ครับทุกคนอุ้มก็ไม่อยากจะมาต่อความยาวสาวความยืดนอกจากว่าเป็นข้อความที่ทำให้ศิลปินได้รับผลกระทบจริงๆอย่างบางคนมาต่อว่าอุ๋งอิงแบบนี้แบบรุนแรงแบบว่าสร้างความเข้าใจผิดแบบคอมเมนต์นั้นเนี่ยคนกดไลค์เป็นพันเป็นหมื่นอะไรแบบนี้อุ้มอิมถึงจะหยิบยกมาพูดเนาะเพราะว่ามันส่งผลเป็นวงกว้างเราก็จะเอามากระจายข่าวให้อีกคนอีกมุมหนึ่งว่าอ่ะ ไม่ใช่แบบที่ คุณคิดนะอะไรแบบนี้นะครับเนาะก็เป็นกำลังใจให้กับทางด้านน้องโซเฟียแล้วก็คุณแม่ด้วยกันแล้วกันนะครับขอให้ผ่านพ้นไปได้นะครับกับวิกฤตการเจอดราม่าอะไรต่างๆนะครับเนาะก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอให้น้องเนี่ยประสบความสำเร็จเนาะในเส้นทางนี้ก็แล้วกันสำหรับน้องโซเฟียนะครับก็ติดตามตลอดดูผลงานตลอดครับทุกคนเพียงแต่ว่ามิมไม่ค่อยได้ไปคอมเมนต์หรือว่าไม่ค่อยได้อ่านข่าวน้องนะครับเพราะว่าคือ ต้องบอกว่าน้องโซเฟียเนี่ยไม่ได้มาอยู่บนเวทีประจำนะครับแล้วเราเห็นแบบบ้างอะไรแบบนี้นะครับเนาะก็เป็นกำลังใจให้กับน้องด้วยก็แล้วกันนะครับขอให้เฮงๆปังๆประสบความสำเร็จในเส้นทางนี้ก็แล้วกันเนาะฝรั่งน้อยก็มารอดูผลงานน้องก็แล้วกันนะครับว่าน้องจะพิสูจน์ความสามารถให้พวกเราได้เห็นขนาดไหนนะครับก็ถือว่าน้องมาไกลมากๆแล้วแหละนะครับเนาะรักทุกคนนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้อิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับ